สบายดีทุกคน
ได้ดี
วันนี้ก็มาแกงหน่อไม้เลยทุกคน นี่ทุกคน
นี่ทุกคน
ภูมิใจแห้ง
ไปหาเบลเลอร์ก็ได้
หน่อไม้หลายทั้งหมดทุกคน
งานลูกไม้น้ำเมาะทุกคน
อืม ก็มีแต่แหน่ทุกคนโด่งก็มีทุกคนเอ้ยนี่แบบมันเป็นแบบมันน้ำหม้อนะทุกคนมันมันดินมันซุกแล้วมันโป่งโด่งมานะทุกคนเสร็จแล้วนี่ทุกคน นี่ โด่งมันนี่แล้วก็นี่ อันอ่อนๆก็มีเลยทุกคน ได้ปะนะ
ลืมล้างมีด
นี่
ตอนเอ็ดโกยยาน
นี่ทุกคนเป็นโด่งมันทุกคนอันนี้นะพวกนี้แหนงมันทุกคนนี่ เล่นหลายได้พอแก่ได้นะทุกคนนี่เนี่ยอ่อนๆให้ทุกคนแบบเห็นคานี้แล้วก็กระหักลงไป
สะเทาะเพิ่นได้อัน
อืมสเปกนะ ย่างอ้อมทุกคนแต่บีเห็ด พอดีแล้วคอยไปฉันเข้าไปอัน ทำให้ป้าคือสเปกไปหาอันผู้เดียวแล้วทุกคนย่านไม่ได้กินดอกค่ะบอ
บางที่ได้กินก็มีบางที่เขาเห็นก็มีเขาจงให้เจ้าเอาอันน่ะ
เหรอแล้วก็ค่อยขึ้นเอาแน่ทุกคน ขึ้นแบบสุดกองเลยทุกคน
ย้ำมากระซับ
ขึ้นเอาสุดกองมาเลยนี่
นึ่งข้าวอยู่ทุกคนพอดีข้าวฮ้อนๆโอ้ยจะสุกแล้วเขา ข้าวฮ้อนๆกับอันแกงลูกไหม
แกงง่ายข้าวกับนึ่งตะเว้นได้มื้อนี้เพราะว่าข้าวหมด
แกงเสื้ออันนั้นทุกคน บอกเลยว่าแซ่บสกปูแดงหลายๆชุกๆจุก
อืมใส่กับปูแดงละลายสุกๆเลยทุกคน จุ กๆจุกๆจุกๆ
ๆจึ๊กจึ๊ก ถ้าเฮาแบบได้กระปูแดงมาบักหลายนะทุกคนเพราะค่อยซื้ออีกแล้วก็อีพอเอามาเป็นอันนั้นแถวเหนือผู้คน ก็บักหลายนะ
อืมทุกคน
ตอนนี้ยังกินบ่หมดเลยทุกคน
อุ้ยตก นี่
ก็เลยว่าหาลูกไม้มาแกงดีกว่า
อ่อนๆเลยทุกคนเอาไหมนะ
ใบดูสะเทาะก่อน
ได้ไหม
เพราะว่า ตะเก้านะเขาซื้อเอาสิบพันก็ได้แบบหกหกเจ็ดโตนะเจ็ดโต
แปดตัว
มันก็มันเท่ากับ จงไว้แกงแบบสองสามเธอผู้ซื้อบัดนึงนะเนาะ
อืม
แกงเธอเธอเธอละสองเธอละสามโตทุกคนแบบ อันนี้เฮ้อมันแกงมันโน่ดิมันเธอกับอีแม่น่ะไม่ได้กินเพราะว่าเฮ้อลูกกินนะทุกคนแต่มื้อนี้เขาแกงแบบเสื้อกระปูแดงหลายๆจุกจุก
จะไปคุยกับปูแดงในยามมันสอนนะทุกคน
งานนี้นะยามสอน
ไปคุดเนาะไปคุดเนาะ
มันบ่
หาคุดเนาะ
ก็ยามนี้ค่ะ
คักเลย
มันไข่อยู่
อืมทุกคนน้อยเพยไม่ไรไม่บุ๋ง นี่คือไม่บุ๋งนะไม่ไม่ไรแต่นี่คือมัน อันนี้ของสเปงเห็นได้ทุกคน
เมื่อสาวแล้วพอดีว่าผลงานเดียวนะ
อืมย้องเอาเดียวได้เลย ย้องเอาเดียวทุกคนมีแต่สองคนเฮา
สะเถาไปใส่ข้าวเด้อ
สเปงใส่ข้าวเด้อ
สะเถาใส่ข้าวเด้อ
ดีใจแห้งทุกคนเห็นโด่งเลยกับแบบพื้นแห้งนะค่อยน่ะเห็นอัน
อันนั้นทุกคน
ชื่ออะไร
ลูกไม้ยำนี้มันก็อาจจะเป็นแบบลูกไม้แบบพิการ
นี่ทุกคน
มันทึกกระแมงมันทึกกระเบียว
ค่อยน่ะเห็นโด่งนี่ทุกคนแบบมันเจ็บนี่นะฟ้าอะไรทำเอาแล้วก็จนเอวต่ำกับไม้มันชี้มาให้นี่แบบจึกแล้วก็แบบเออดังค่ะเลยไปไปเลย เจ็บแห้งตอนนั้นน่ะฟ้าแต่จะเอาหน่อไม้
สู้ซน สู้ซนเพื่อรู้ไหมทุกคน
เออฟ้าแต่จะเอาหน่อไม้ทุกคนจนลืมไปเห็นเป็นทัดไม้อันมันชี้ออกมานะ ฟ้าเอาแลนเข้าไปเอาเลยข้านเข้าไปเอา
อ้าวคนนั้นล่ะ
เขามาขายแตงเลย เอาอีกคำ
กินโฮ
เอาซื้อ
แตงกวา
แตงว่าแตงกิน
ซื้อไหม
เอาซื้อ
มีเงินบ่ ไป
ซื้อไหมซื้อถุงนึงขายถุงเท่าไหร่นะ
จักเล็กอันนี้
มันถุงสิบพันแค่มาทามค่ะ
เขาไปขายเขาซื้อละ
เอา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 แตง
ฮะ เขากำลังมือกระแต อืมอันที่คนคนว่านะมันงดนะ
เน่งชุบเลยก็เอาแล้วทุกคนนี่มันยาวมันขึ้นเที่ยวแล้วก็หักดึงเอาลงมา
ขายหลาย รู้ไหม
เพราะยามนี้นะมันเป็นแบบมันหายากไอ้ไม้ยามนี้นะ
นี่ นี่ก็ค่อยได้ทุกคน
มันไม่ค่อยจะมีเลย มึงบอก
อืม มึงเอามีดมีดบ้านเอา
อืมมันกูเอาอยู่พระได้ไหม
บ่มึงเห็นดิกูเอา
อืม
อืม ซื้อถุงนึงเด้อถุงสิบพันยามนี้ก็สิบพันแล้ว
เอาเอามาเบอร์เนี่ย
เออเขาทอนอยู่แล้ว
ไม่เคยวิ่งเงินทอนนะ
คันมีเงินทอนกันแล้วจังเฮ้ยวันนี้
อืม
แล้วก็มาเอาเบอร์สิบไปให้เขาวันนี้เขาไม่มีเงินทอน
แก่แห่นะ
อุ้ยอ่อนแห้งอันนี้นะ รู้ไหมยามนี้รู้สึกว่ามันอ่อนๆเลยทุกคน
แต่มันออกใหม่นะอ่อนตัวนี้มันเหี่ยวแล้วแก่
อืม
แข็ง
อืมทุกคน ได้บองมัน
หักยาวๆทุกคนจะได้บอกมันแบบพอยันทำไมมันได้น้อยเนี่ยนะก็เลยเอาบอกมันมาตื้มเดียว
อืม บีมีมาบวกคนนั้นมัน มีแต่กระปุก
ใช่ไหม
มาตอนต้มก็จะเอาสักแง่
นี่เราจะแง่งหน้า
ดู
นิ้วมือเลยเลยค่ะก็คิดออก
อ๋อนี่หนูกดไม้นะเขาเห็นนี่เป็นจุ่มนี่
อืม
นี่ละนะเดี๋ยวก็สบิวว่านี้ไปซ้ำวันนี้ไปรักหา ไปป้ามัน ลืมลืมส้น ใส่ข้าวนะ ทำละรู้ไหมกระเซ็น
อืม
นี่ค่ะ น้อยแบบนี้แหละแซ่บจืดไว รู้ไหมอันนี้มันบีขมไปเลย ใส่เข้าไป
มันจืดอยู่เลยเพราะมันมันเป็นอันนี้ ดุนเก้
ปัดออกเลย
มึงแกเลย นี่เหรอ
สุดมาแล้วไม่แรงนี่มันจ้าลงตะเพื่อนเลย
โอ้ยตามาแซ่บ
โอ้ฉันลืมวันนี้เราจะไอตาปิด
ลืมลืม
ผักเอาตู้เย็นเธอยังไม่ได้ผักเสริมเลยไม่ไผ่พูดเลย ป้าทุกคน
ก็โดนอ่าวินะ
เอากาตอนนั้นตอนนั้นเย่ว่าเอาตอนตอนถ้าเอาครั้งแรกอันนี้
เห็นยี่ก่อคือมันเยอะนะอันนี้มันเยอะอันนี้มันน้อยนะ
บอกมันเยอะปลายมัน นี่ได้อยู่บอกมันทำไม ชูดกินบอกมัน มึงบอกมันก็ทุกคน
นี่เขาเริ่มแก้เป็นละ
กับคนที่เป็นแฟนกัน เป็นแฟนเก่า
นี่โดนแกะอยู่
รู้สึกขี้คานใบนะ
อืมได้แก่เสื้อมาคิดฮาวมัน
รู้สึกขี้คานใบนะทุกคน
โอ้เสียดายตัวไม้ด้วยเนาะ ไปได้เสย
ว่าอย่างนี้
ไปขอเฮิร์นเปล่าไปเฮิร์นหลัง
หรือไปได้
รู้ไหมนะเมื่อกี้นี่ทุกคนเราก็ไปแล้วก็มาผ่าทุกคนเลือกผ่าดูที่มันเยอะๆน่ะก็เปิดเก๋ไปแล้วนี่
ก็คือน้องผ่า
มันจะจืดไว้เด้
อืมอืมอืมหักหูได้เกิดมาได้เ
แล้วก็แซ่บพร้อม
อืม
กิดมาทั้งชีวิตหักหู
เอ้ามันขมนี่รู้ไหมมันขมขน้ำฮ้อนเฮาทั้งในมันผู้มันก็จืดไว้ เอาต้มมันนี่มันก็จืด
คือว่า ผ่า เขาก็ว่าผ่ามาได้หลายซิแต่แต่เธอ
อืม
ได้หลายเพื่อนอ่ะผ่านแล้วก็ผ่านได้ทำ หาดูง่ายนะแม่อะไรดูง่ายเขาต้องผ่านผ่านผ่าน บิทันเฉพาะ
ผ่าในบอกมันนี่ก็
ผ่าอยู่
ผ่าอยู่บ่
ผ่าอยู่ละ
เขาเบื่อได้มีเนาะ
บอกง่ายๆนะ
เบอร์ไม่มีนะจุงแล้วค่ะเบอร์ บ้องยาวๆนี่อันอามาแต่พูดในได้ อันอันตัวมันยาวๆดิอันเหี่ยวนี่
อืมเออเออ
<laughs> ฮักมาแต่พูด ตะกอมันพูด
ผ่าครึ่งเอามีผ่าสีแสกเนาะ
บ้องนะ
อืม
บอก
บ้องดูก็คือดี
เดี๋ยวอะ มันกับบ้องฟ้าสีแสกเดี๋ยวว่าเกินไป
หมดละ พอละ
เขามันมีแต่ดอกน้อยๆ
นี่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 เอา ผ่าครึ่ง
ผ่าเร็ว
ตัวตัวนี้เออ กูตัวนี้มาจับตัวหนึ่ง
อ้าวอะไรเลย
อืม โอ้ทีนี้อ่อนเนี่ยคักคักตัวนี้ กินแล้วกัน
นั่นรู้ไหมอันนั้นน่ะนะ
ทำไมบง
รู้ไหมดำๆดิ
อืม อยากเป็นอันนั้นเลยเออท่านั้นนะเป็นหาอยู่หน้าเราอันพระกันดีท่านาเขาหน้าหน้าพ่อการดี
เราโหยนั่น
อืมมันจะอ่อนๆอันนั้นน่ะ มันไม่โห้ยให้เลยสะ
เอ้าเดี๋ยวน้ำท่านในห้องเองดิทางไปไหนพวกนั้นทางอ้อหน้าเขาตอนนั้น
อืมอืม
น่าจะมีเนื้อมันมีแต่โกดไม้ทั้งหมด
อืมหาเนาะมันเนาะ มันจะมีดูมันเนี่ย
หาท่มกระปูแดงยังนี่ได้หาก็ <gasps> จะในก็คือไม่ได้กระปู พอละ จับตัวเราขี้อาบเลยนะ ตัวเราก็พา
กินเมื่อนี้ก่อน
มาเอาสมอทุกคน
ไม่กินไหม
ถ้าเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราอย่านะ
มาโชว์ ประจำตำแหน่ง พอดีด้วยน้ำก็พอดีกับลูกไม้นี่แหละ อือหือตัวนี้นะ
ลุกระบอมาเอาเอา
เขาก็เขานะบ่เขาไผ่บ่
เอาเข้าไป ช่วยจะนั่งเอาไว้เอามือนี้มาล้างเลย
ตัวเก้านี่ดีนะยังยัง
ย้องเอาเลยที่ย้องเอาเลยจะนั่งเลย
ยัง
อืม
ต่ำเอามันจากโน่ กูเอามา
ช่วยน้ำตาลน้ำเชื่อเอาน้ำตาลมาเชื่อ
กูกระเบยกูคุณ
ย่างอันทุกคนผักใส่แง่งหน้าถ้าได้ได้เดี๋ยวกินหามาใส่แง่งหน้าอีก
เอาโบกมา อะไรล่ะแพ้เอิ้นอะไรมา กินได้เต็ม
เพื่อบงอยู่เลยเอาทุกคน
น่ะโบก
ล้างเอา
ทำมันดูนี่
ไอ้ ยังมากินนะ เอาเข้าไปเลย อ่ะ
ตาตัวนี้ดวงใหญ่ก็มุ่ง นี่
อืมลงไปเห็นได้ไหมช่วยไปเห็น
เห็นบ่
อืม
ว่าเห็นเราได้แต่ห้องพี่เอาซื้อ
อืม มาเอาข้าวเบือ ตามท่าข้าวเบือก่อน
จำ
ตามไว้เลยทุกคน
เดี๋ยวเขาเบื่อไหมถ้าอันอันนี้เราสุกนะทุกคนถ้าทำไมเขาจืด
ขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วตอนนี้เพื่อนก็ไม่มีเยอะตามมันคัดแขน
มันขึงนานแล้ว
มันสิเละนะ
นี่คือจากมันเขาปัดใบกำพูนะ มันอ่อนแล้วนะ ตักมาคิดเนาะออกไปเอาพักสงแงะหากะมาทุกคนออกไปแล้วหัดเห็นตอนนั้นเป็นคุดกระปูเพิ่นเอิญเสื้อค่อยกะกับเองกะ
ได้กบ ซ้ำ
แล่นไปนะทุกคน
กบซ้ำนี่
เล่นไปแล้วหัดไปคือคือซื้อได้กบทุกคนโตทำนี้
เอาไอ้สะ แบบจนดีใจแทนนะทุกคนจนยลักกบเข้ามา
เออแบบ เออ เข้าไปคุดนั่นตั้งเธอเลิศเธอไปคุปีทำไปได้
บีได้ แต่ว่าตอนนั้นนะค่อยออกไปกับสแนทสองคนทุกคนแต่ว่าค่อยได้สแนทไม่ได้แล้วก็ค่อยเดินสแนทเดอะบายแบบเพิ่มหมานคือค่อยดิ แต่ตอนไม่ได้ไปแล้วตอนนั้น แบบได้อยู่นี่เลยทุกคนก็คือนี่สแนทก็ได้อยู่นี่แบบเคยเลยปีเพิ่นว่าปีนั้นน่ะค่อยได้เพิ่นไม่ได้แบบออกไปสองคนแบบมักมักไปคุดกระปูค่อยกับสแนทนะทุกคน ล่ะแบบบัดเดี๋ยวนี้นะเพิ่นได้แต่ว่าเพิ่นออกไปผู้เดียวพอดีเขาออกไปแล้วก็เจอทุกคน
อืมเพิ่นก็ออกมาถ่ายคลิปเนาะทุกคน
เพิ่นได้แบบ เพิ่นได้จับกบอยู่นั่นก็เพิ่นเลวแบบว่าเพ้อเพ้อแบบแมนแมนซุปค่อยบ่อยนะแบบบ่มันบ่แมนแล้วทุกคนแล้วก็ เพิ่นที่แลน เขาก็แลน
ไปเบิ่งสูจนแบบ เพราะแบบไรลิดๆแล้วได้เห็นกบแล้วก็จะคุยเลยพี่ย่า
อืม แบบ มีแม่นของเฮาแต่เฮาดีใจนะ
อืม เพราะเขาค่อยมีเคยได้ทุกคนแบบแต่เกิดมานะพี่เคยคุดกับปูได้กบเจอ
ค่อยได้เคยได้
เคย
อ่าสองเธอ
แบบตั้งใจจะออกไปคุดอันนั้นทุกคนคุดคุดเอากบคุดปูให้เจอมันได้กบมาตั้งใจ
ได้สองเธอแต่ตั้งแต่ท่านได้เฮ็ด
แต่ก็ไม่เคยได้
YouTube แต่ไม่ได้ YouTube มันออกไปคุดมาเลยไม่ได้เลย ตอนนั้นก็ไปการ ไปการแล้วก็อยู่ฮันเนาะอยู่หูวันนี้
ไปพอไปพออืมพอยังแต่ไก่พี่เห็นเขามาเอาเซฟเอาไปคุดเอา
มึงไม่ได้ไป
คนละคนละเรื่องซะ
เออ ไปนั่นค่อยแล้วก็สหาแล้วก็สะบัดทุกคนประมาณนี้แหละ
ไปแต่นู้นเอาไปหากันกันหอยกันอันนี้ดีบรรณาประคำก็ได้กบมันดี รุดใหม่นี่
อืม อยู่นี่อยู่นั่นได้อยู่น้ำสร้างนี่
อืม
แล้วก็ห้ามเอาเสม แล้วก็ไปคุดเอาทุกคนมันมันมันเป็นแบบหูซ้ำนี้แล้วทุกคน แบบมันเป็นเขาซักลักโยน่ะ
กบเขาไปอยู่หัน
อืม มันซุ้มได้สัก
เฮ็ดอีกแล้วขึ้น
กินน้ำ
สะอึก คือว่ามีความสุขได้คือว่า อืม
เอาน้ำมากรอบไปเสวยนะ
ขม ขม อ่ะเอามาเลย
เอาวันนี้ตาค่ะ
เอาไหม
โอ้ยก่อนเข้าเบอร์
น่าจับเกมนี่นะ
ความดีใจนั้นไม่เยอะเขาว้าวเลยทุกคนเลย
ดีใจกว่าคนใด
เอ้ยนี่แล้วก็บักดังนึงที่ว่าได้อยู่ที่บ้านนี่พี่จัก
อลีไอ้บอกว่าบอกดัง
นี่ปะ
แห่เซอร์แห่เซอร์โลด
เสื้อ
ตัวอะไร
ยันแต่ยันแต่มีท่านเดียวว้าวยันแต่พี่ท่านอ่ะ
เสื้อหลายๆแล้วละ
เลิกก็จะว้าวเลย
เออไปเอามาอีกจังนึง น้ำไหล โอ๊ยหอนละหนังหอนเลย
เออโอ้
อืม มันคอแข็งเลย
เหนียวอยู่
เซอร์บาละเออพอดี
อืม
นี่ คือตี
มือหน้าก็จะออกไปคุดลองเบิ่งเนาะทุกคน
เฮาสิทด
ลุ้นว่าเฮาสิมานคือสแนทหรือบ่
ทดสอบทดสอบความหมานของเฮา
เออ เอาปิ่นดู เฮาสิมานคือสแนทหรือบ่ทุกคนลุ้น
ฉะนั้นนะฮู้แรกนั่นแหละเขาจะเอิ้นว่าฮู้แรกแหกหมานแบบ
อืม
แล้วก็มือแรกแหกหมานแบบนี้นะ
เขาไม่ได้กบกับเอาเข็ดก็เอาไปเนาะคุดเข็ด
เมื่อแรกสนั้นสนั้นแบบฮู้แรก
อ้าว
ทำไมต้องพันสันนะ
ไม่ได้กบกับคุดเข็ดนะทุกคนในเข็ดหน้าเขาคุดก็ได้เข็ดหน้าต้องพอได้สองตัวทุกคนสเปง
เอา เอาปลาแดกมา
สเปงนะได้เห็นตัวหนึ่ง
ค่อยคุดเดี๋ยวจะจับศีลอยู่
เออว่าสเปงคุดทูแรกก็ได้เลยนะ
ค่อย เออค่อยคุดฮู้แรกแล้วก็ได้เคสหน้าเคสหมูนะทุกคนเคสโม่เลยเพื่อสเน็ต ถ้ามันจืดจังหน่อยก็ไปเลย
เอาเชื่อว่า ทำนะ
กำไว้เส้น
ถ้ากำลังจะไปแดะซูมมือนะไม่กินเลย
นั่นบอกไปเดะซุ่ม
แม่
ไม่ไปเดะอันปลามาคือ
ใช่
อันนั้นนั่นดิเอิ้นปลากระเตาหลี
เห็นไหมไอ้นั่นปรับไปต้นมะม่วงนะ
วีไปเติมมึงแม่นะแม่พักอีก มา
ตาค่ะ
เออแก้วอันกระเพนดี
เออเนาะที่เป็นยัง
ทุกคน
พิซซ่าเขียว
เยอะเด้ สักเขียว
นี่อยู่อยู่หาทุกคนสิปะ นี่อยู่มั้ง มาทุกคนมาชิล้างกับปูเซอร์
เอาลืมทุกคนเออแบบเฮาพาไปเอาจัดอันพักสะแงงก่อนเนาะ ลืมล้างปูไว้ซื้อเลยล่ะเลยทุกคน
แม่ใคร
ทุกเจ้าไปนี่
ที่เรื่องแม่ใครนะ
มันก็หลายตัวนึงไหมคะ
กินได้เลยตรงนี้
ตัวนี้ก็ไม่ใคร
เอากินได้
แบบจุกแห้งทุกคนเพราะว่าเขาได้หลายเนาะ ได้หลายก็คือหลาย
เลือกกับพูดแล้วจุกๆเลยทุกคน
โอ้ยลองนี่ได้
ตายแล้วเป็นเสียงขึ้นมา
นี่คือหอยบ่ บนเลย
เอาว่ามาเล่นละ เล่นกับกูอู้ไม่ใช่
โอ้ย หลายหมดเลยเอ้ย
เจอแล้วนะ
เก้าเส้นสองสามตัวเก้าอันนี้เสือเสือเป็นหกตัวยังได้
อืม เป็นซิปอันนี้
ที่เป็นทราบวันนี้นะ
จุกๆเลย
ทุกคนเราต้องหยัดกันเด้อบัดนี้
หนักตัวแม่นะวันนี้
หยัดตัวแม่ไข่
เออ
นี่เห็นไหมแม่ไข่ค่ะ ตัวแม่แต่มันดีไข่ค่ะ ตัวแม่ตายก้อนมู่
นี่จุ่มเด็กนะ
ขั้นหนัง นี่เป็นไข่
นี่ไม่ค่ะป๊อก ไปจองเลยตัวนี้เลย
อ่ะทุกคนซื้อฮอสแง่นี่ค่ะเสื้อลินลาด้วยทุกคน
อืมหมดแล้วบัน
มันจะหอมหอม นี่ป้อนก่อนเนยกินกับมะม่วงนะมะขาม
มะม่วง
โมพิษ งานนี้กับย่างมะม่วงนี่กัน แบบไม่ได้ห่วงเคิร์งนะทุกคนเสื้อแบบจุกๆเลยกินเลยกับเสื้อลินลาเลยมันแซ่บๆเลย
โหอย่างเดียวแป้งนุ่ง
นี่ทุกคนสุกแล้วแกแล้วก็หอมหอมทุกคนเอ้ย หอมแท้หอมหวาน อืม
จับพี่จับพี่เออแอวมาที่ โหยานดิยาน
กับยาน ตกแน่นอน หอมแท้หอมหวาน
เข้ากันทุกคน
ปูแดงเจ้าหยาดเดียวทุกคนเป็นยังแบบซึบจุกจุกเลยนะ
พอดีข้าวเย็น อือหือ
พักต้นปูแดงจัดอะ
มาเลยทุกคน
ข้าวแกงหน่อไม้ด้วยทุกคนแกงมันแซ่บๆแกงกระปูเสื้อหน่อไม้
แกงกระปู
เห็นต้นไม้เห็นต้นกระปู
ตัวแม่ฮะเจ้าชื่ออ่างมันถึงจะเอา
นี่อุ้มมือเพื่อนอ่ะ
เธอโบราณกันเนี่ยเดี๋ยวคือเก่าทุกคนก็อยากกินตัวแม่ เขาอยากกินตัวแม่ไข่
ทำแล้วเมื่อไหร่ อ่ะพี่ อือหือ
ลุงผู้พ่อ
มาฮะ
อืม นี่นะ
อุ้ย นี่ตัวเขาจองเนี่ยคืออะไร ใครมันจะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบอกใครมันจะ สี่อัน
ต่างกว่า
ญาติดีคือเก้าญาติญาติตัวแม่ใคร
นี่แกงมันแซ่บ
คือเก้าคอยน่ะกับปูลายแล้วเราคอยกินตีนมันคือเก้า ขั้นข้อ
อืม
อ๋อ
ก็กินอันย่างคนเลยนี่มันแตงกวาเนี่ย ก็กินแตงกวาหายได้แล้วนะ
กินให้ค่ะอุ้ย
อืมแล้วพูดนะ
มันเขาต้องสั่น
เจ้ากินละอันนึง
ย่าง ง่ายเห็นน้องคืนนี่ก็เพิ่มห่าง เรื่องใหญ่ทุกคนเรื่องกระปูไม่ไข่เรื่องใหญ่ นี่อันนี้ทำไมอ่อนๆนะโดกมัน
อืมกามมันยำทั้งตัวโคตรแซ่บ
เออ เอาอ่างนี่ กระดอง
อ้าว
อ่าง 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 อ่าง
อ๋อ มีคนซื้ออ่าง
นี่เหรอ
มี มีแต่เงียบมาคุย
อืม กระเทย
คนซื้อปัดยังมีคนซื้อปัดปัดนะ
ทำนี่นะ
ไม่เหรอ
พัฒนาพัฒนาพัฒนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อวันนั้น
ปัดบอก ปรารถนา
เออเอาเลยกัน
เขาพัฒนากันในโลกนี้เขาไปใช้ในเรื่องโลกนี้
มาทุกคน กินกันกับปู